คณะกรรมการฉุกเฉินขององค์การอนามัยโลกระบุนะคะว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังห่างไกลจากคำว่าจบค่ะ พร้อมกันนี้ก็มีการเรียกร้องว่าอยากจะให้ทำการวิจัยเพื่อการพัฒนาวัคซีนรุ่นต่อไป เพื่อใช้สำหรับควบคุมการแพร่ระบาดในระยะยาว โดยสมาชิก 19 คนของคณะกรรมการดังกล่าว จะมีการประชุมร่วมกันทุก 3 เดือนเพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาด รวมถึงให้คำแนะนำต่างๆที่เห็นว่าจำเป็นโดยองค์การอนามัยโลกมีการออกแถลงการถึงการประชุมที่มีขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ 22 ตุลาคม โดยระบุว่าตอนนี้มีความก้าวหน้ามากขึ้น ผ่านการใช้ประโยชน์จากวัคซีนโควิด -19 และการบำบัดรักษา การวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบัน และแบบจำลองการคาดการณ์บ่งชี้ว่าการแพร่ระบาดยังห่างไกลคำว่าจบคณะกรรมการยังเรียกร้องให้มีการวิจัยเพิ่มเติมถึงการนำหน้ากากอนามัยป้องกันกลับมาใช้ใหม่ การระบายอากาศและการพัฒนาวัคซีนรุ่นต่อไป ตลอดจนการวินิจฉัยและวิธีบำบัดรักษาสำหรับควบคุมการแพร่ระบาดในระยะยาว โดยชี้ว่าการใช้หน้ากากป้องกันการเว้นระยะห่างทางกายภาพ การล้างมือและการปรับปรุงการระบายอากาศภายในพื้นที่ปิด ยังคงเป็นกุญแจสำคัญในการลดการแพร่เชื้อโควิด -19 ได้ค่ะนอกจากนี้คณะกรรมการยังระบุได้ว่าการแพร่ระบาดที่ยืดเยื้อจะทำให้เกิดภาวะฉุกเฉินทางมนุษยธรรม การอพยพย้ายถิ่นและวิกฤตอื่นๆที่มีความซับซ้อน ดังนั้นแต่ละชาติควรต้องทบทวนแผนการเตรียมพร้อมและการตอบสนองรับมือของตนเองที่มีอยู่ด้วย
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ